สวัสดีครับหมอฟรีนะครับ วันนี้เราจะมาดูเคสที่ติดต่อประสานงานผ่านทางคุณหลังพระนครนะครับ ชื่อคุณแบงค์นะฉีดตัวยูนิสันนะครับ เข้าบริเวณน้องชายเนาะมาเป็นเวลา สิบห้า ปี เริ่มมีอาการและเป็นระคายเคืองบริเวณผิวหนังนะครับ อาจจะเกิดการอักเสบติดเชื้อตามมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูการข้างในว่าบรรยากาศการผ่าตัดเป็นยังไงไปเลย ไม่มีโรคประจำตัวอะไรนะครับ
เป็นแค่ภูมิแพ้เฉยๆครับ
ภูมิแพ้เนาะมีทานยาประจำไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีมีแพ้ยา มีใบโคนก้อนใหญ่หนึ่งก้อนหนังเหลือเยอะ
คุณหมอครับเคสเนี้ยเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ตอนนี้กำลังทำการผ่าตัดนะครับ แล้วก็ฝานแล้วก็เลาะสารออกจากผิวหนังนะครับ สามารถใช้หนังเดิมได้นะครับ ในการปิดเนาะสารค่อนข้างติดผิวหนังความสวยงามก็คือเหมือนแผลขีดทั่วไปเลยนะครับ ดูไม่ออกว่าเคยแก้สารมานะ ตอนนี้แก้สารไปเกือบ สอง ชั่วโมงนะครับ ใช้หนังเดิมในการปกปิดนะครับ ความสวยงามก็คือจะเหมือนกับที่คลิปแบบปกติเลย ความยาวของน้องชายเท่ากับความยาวของแกนเดิม
วันนี้เคสของพี่แบงค์นะครับผมก็ผ่าตัดแก้ไขสารแปลกปลอมเสร็จเรียบร้อยแล้วผ่าเสร็จก็นอนพักฟื้นที่โรงพยาบาลประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับผมแล้วก็สามารถกลับบ้านได้เลย เดี๋ยวเรามาสอบถามอาการของพี่แบงค์กันดูนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่แบงค์วันนี้ผ่าตัดรู้สึกยังไงบ้างครับหลังผ่าตัดเสร็จทันที
อ่าไม่มีอาการเจ็บนะครับพี่
ก็คือตอนผ่าตัดนี่รู้สึกตัวไหมครับ
ไม่รู้สึกตัวเลยครับ
ก็คือเหมือนนอนหลับปกติเลย
ใช่ครับ
โอเคครับผมก็ยังไงเดี๋ยวขอฝากพี่แบงค์ ให้ข้อคิดสำหรับคนที่เคยฉีดสารมาก่อน และคนที่เคยคิดจะไปฉีดนะครับผม
ถ้าคนที่ยังไม่เคยทำนะครับ อย่าทำเลยนะครับพี่ มันไม่ดีเลย เพราะสุดท้ายเราก็ต้องมาแก้ไขสารตัวนี้ออก แต่ส่วนพี่เยาวชนหรือพี่น้องที่ว่าเคยทำแล้ว ผมอยากให้พี่น้องและเยาวชนให้กลับมาแก้ที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซก่อนที่มันจะสายเกินไปนะครับ
ก็หากท่านใดสนใจผ่าตัดแก้ไขสารแปลกปลอมแบบเคสของพี่แบงค์นะครับผมเข้ามาปรึกษากับคุณหมอก่อนก็ได้นะครับผมไม่เสียค่าใช้จ่ายในการเข้าปรึกษาเลยครับ